สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้ที่พาพี่น้องมา อัปเดตมาเบิ่งสวนทุเรียนครับเพิ่นทำงานราชการเลยครับพี่น้องซึ่ง แฟนเพิ่นครับทำงานนึกสองคนครับเพิ่นใส่เวลาว่างเสาร์อาทิตย์มาดูแลทุเรียนครับดูแลได้งามเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปถามเพิ่นนะครับว่าเพิ่นดูแลเวลาได้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนครับผม
ชื่อหยังก็คือ
ผมบอกครับผมเอ่อถ้าใน Facebook อะพ่อแม่ตั้งให้ปุริมครับผม
ครับ
ครับ
ทำงานอยู่อันตำบลบุเปียเฮานี่เนาะ
อยู่อนามัยบ้านบูเนี่ยครับครับหมู่สองตำบลบูเปือยอำเภอน้ำยืนครับจังหวัดอุบลครับผม
ทำไมทำไมมันดูเนาะ
ครับ
ครับพาไปเบิ่งใส่เวลาว่างเสาร์อาทิตย์มันบ่ครับมาดูแลทุเรียน
เวลาว่างล้วนๆครับผม <laughs> แล้วก็ต้องใส่คำว่าถ้าเกิดว่าเขาสิเฮ็ด อีหยังที่เกี่ยวกับทุเรียนแบบจริงๆจังๆเพื่อว่าอยากให้มันได้ผลเนี่ยครับ ผมก็แนะนำว่าให้ ใช้เวลาให้มันมากที่สุดแหละครับที่อยู่กับเพิ่นเพราะว่าโอ้มันก็ส่ำเลี้ยงลูกคือจังเพิ่นว่านั่นล่ะครับได้ยินแต่เขาเจ้าว่าแม่นอีหลี
แล้วบ้าน บ้านตัวนี้มันเป็นดินหยังเหรอเออ
ตัวนี้เป็นดินลูกรังครับดินลูกรังปนเหนียว
ครับนี่เด้อครับพี่น้องดินลุงล่างปนเหนียว
ครับผม ครับทั้งใต้ก็เหนียวแห้งพุ่นละถ้าเขา
อืม
อ่านขุดลงไปในจังน้อยก็เหนียวอีหลีครับเหนียวอีหลีครับ
อืม เบิ่งเด้อครับพี่น้องเออเบิ่งไปเบิ่งครับผม
ข้างบนนี่มีลูกรังในจักน้อย ครับ
เบิ่งเด้อครับทุเรียนใบใบมันเด้อพี่น้อง บ่บ่แตกต่างกับดินแดงเด้อพี่น้อง นี่นี่ ปลูกใหม่ๆนี่ซื้อต้นมาแพงบ่ครับนี่ม่วนนี่
ทุเรียนปลามันครับผมมีมีมีทุกราคาครับ <laughs> ครับผม
ทุเรียนป่ามัน โอ้โหค่า แต่ห้าสิบบาท
ตั้งแต่ห้าสิบบาทขึ้นไปครับผม
โอ้ มารอบนี้ใจแห้งครับ มันเอาบัก บักพกบักหยังออกนะ ต้นหยังเฮ้ยนี่
อัน คือคือจากมาเสือกรเนาะครับเนาะ อาจารย์เสถียรเนี่ยเพิ่นได้มาแนะนำว่าห่วย มันเป็นจังไดเนาะปลูกสมกันนะครับระหว่างทุเรียนกับบักเงาะอ่าครับก็เลยได้แนวความคิดว่า น่าจะเฮ็ดเป็นเชิงเดียวก็เลยตัดสินใจเอาบักเงาะออกครับผม
อืม โอ้ตัวนี้ก็เลยเอาตัวนี้เป็นแปลงทุเรียนเลยเนาะ
แม่นครับผม
จักปีนี่ครับม่วนนี่
เอ่อสุดสุดนี่มันมันมีหลายอายุครับ
เออ
เพราะว่าผมก็ปลูกไปเรื่อยๆตามภาษาแล้วล่ะครับมันก็บ่บ่เก่ง
อืม ปลูกมาเรื่อยๆตามวันหยุดเนาะ
ครับบ่เก่งเอาง่ายๆซะครับ ก็สองปีแน่ สามปีแน่ อ่าซุ้มต้นใหญ่สุดนี่ก็คือห้าปีครับผม
โอ้ยผลมาเมื่อครับเดี๋ยวไปไป
ครับ
สามปี
ครับ
บานปุ๋ยทั้งดินนี่ใส่ช่วงนี้ใส่สูตรหยังครับ
ใส่ปุ๋ยตลาดทั่วไปนะครับสิบห้าของยาล่าครับผม
อืม
ครับ
อู้ใบงามเด้อพี่น้อง
ครับ แล้วก็ฉีดควบคู่ทางใบไปน้ำครับ
อืมทางใบนี่จังมือสีเท่านึง
เอ่อ ถ้าถ้าเป็นผมเนาะครับผมก็ใช้เวลาคือเสาร์อาทิตย์
อ่า
ก็จะครบขวบเจ็ดมื้อพอดีครับ
อืม
แต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรผู้ใดที่มีเวลาว่างหลายกว่าผม ก็เอาจากหามือก็ได้ครับผมครับครับ
โอ้
ฉีดทางใบ ร่วมกันกับทางดิน
อืม
ครับ
ทางดินนี่ก็จะติด เดือนหนึ่งสองเที่ยบ่
เดือนหนึ่งก็ประมาณนั้นครับประมาณสองเทือผมกับบ่บ่ได้ใส่หลายดอกครับปุ๋ยก็ได้
เอ้าต้นนี้ปลูกต้นคูเนาะ
ครับผม
อืม
ต้นคูแต่ว่า คนละวันเวลาคนละอายุ
โอ้
<laughs> ครับบังเอิญว่าในช่วงเวลานั้นนั่นคือกระแสทุเรียนต้นคู
อืม
กับเบิ้งคู่มือเบิ้งคู่มือกับห่วยเอาน้ำเพิ่นก็น่านะครับ ต้นใหญ่ก็เลยห้าปีครับนั่น ครับต้นน้อยต้นน้อยก็เลยเป็นสาม
เอาเอา ระวังมันว่างนี่สิได้ลงอีกแม่นบ่นี่
ลงอีกครับผม
โอ้มันเตรียมไว้แล้วนี่
แม่นครับแม่น
ป๊าด โอ้ย
<laughs>
ปีนี้เป็นเป็นหน่วยเบิดเลยเด้ครับนี่
โอ้ยสาธุครับเฮ็ดบ่เป็น <laughs> เฮ็ดบ่เป็นอาจารย์เพิ่นนี่แหละแนะนำ
โอ้ยใบงามนะครับพี่น้องปีนี้ บางทีแล้วมันเพิ่นเอาอ่อนบักเงาะมันยังออกนี่มันบ่มีแนวงามบาดนี่ใบดำปื้อๆเลยพี่น้อง โอ้ยดำจนเหลี่ยมเลยพี่น้อง
โอ้ก็ตั้งเฮ็ดสวนมานี่ห้าปีนี่กำลังมัดใบดำเทื่อแรกนะครับ
กำลังเที่ยแรกนี่บ่
กำลังใบดำเทื่อแรกครับ
อาการมันเป็นจังได
อ่ะผมสิเว้าสู่ฟังบาดนี่ ผมก็เป็นผู้หนึ่งที่ เรียนรู้จาก YouTube อย่างเดียวครับ
ครับ
เบิ่งอันนั้นก็ไปซื้อมาสีด
อืม
เอาเบิ่งอันนี้หมู่เพิ่นว่าดีก็ซื้อมาสีดเอาคือกันนั่นล่ะกับหมู่
อืม ว่าแต่ได้ว่าได้ดียองมาเลย
แม่นครับบัดที่นี่มามาตกผลึกอยู่ ผลิตภัณฑ์นี่ คืออาจารย์เสถียรเพิ่นมาแนะนำเนี่ยครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่ากอแก้ว
บ่ต้องเอิ้นอาจารย์ก็ได้ดอกมันดังแฮง
ครับ <laughs> ผมผมบ่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับเด้อผมแล้วผมก็บ่ได้คิดว่าสิโฆษณาแต่ว่ามาเล่าประสบการณ์จริงที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ให้ฟังครับ
แม่นเพิ่นใส่เพิ่นกำลังใส่สุด
อันอันนี้อันนี้คือจริงนะครับเด้อนี่อันนี้คือจริงครับ
ประหยัดเนาะ อืม
อันนี้คือจริง
อืม
ครับ เป็นของจริงแท้ๆเลยล่ะนี่
เออ
จากผลิตภัณฑ์ตัวนี้บ่แม่นว่าได้ไปไปใส่ตัวอื่นแล้วมาเว้าว่าโอ้ มาเชียร์มาขายบ่แม่นนะครับบ่แม่น
แม่นครับ
นี่แหละครับฉีดพ่นอาทิตย์ละเทื่อ
ทีละเทีย
ของก็ใช้ง่ายๆมีอยู่สองอย่าง สมสองเทื่อฉีดเลยบาดนี่
เออสีรอบนึงนี่เบิดเบิดจักถังนี่
ฉีดรอบนี่ทุเรียนอยู่นี่ประมาณห้าสิบเนาะครับประมาณสี่สิบกว่าห้าสิบนี่ มันสิเบิดอยู่สองถังครับ
โอ้ถังแบตเตอรี่เนาะ
แม่นครับถังยี่สิบลิตร
สิบลิตรเนาะ อืมสีง่ายๆ
ครับ ง่ายๆใช้เวลาได้ได้ครับได้
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นอินทรีย์เนาะ
แม่นครับผมผมผมเน้นเป็นอินทรีย์ครับบ่บ่เน้นเคมี
ตัวนี้เพิ่นบ่ได้โฆษณาขายหรอกครับช่องช่องขายอีหลีเลยล่ะ
<laughs> แต่ว่าก็ใส่อีหลีนั่นนะนะ
เอออีหลีนะ
มันมันบ่แม่นว่าไปใส่แนวอื่นมาเด้
ใบใบใบเหลี่ยมดีเนาะครับ
ครับครับ
เขียวเข้มดีฮะ
คนผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็ทวงอยู่ว่าเออกำลังเห็นปีนี้แหละมันงามนะ
โอ้คนคนผ่านไปแถวนี่
แม่นครับ
สี่ห้าปีมากำลังเห็นปีนี้
ครับสุเทื่อนั่นก็สิ ใบก็มีอยู่แต่ว่ามันสิออกเป็นสีละลามันบ่เข้มนะครับแล้วก็ความหนาของใบนี่ก็สิบ่ได้
อืมโอ้ ครับ
ครับ
อืม
จังว่าเฮ็ดให้มันบ่เป็นหน่วยปีกายนี่ครับ
อืม
นี่แหละครับความบ่สมบูรณ์ของต้น
โอ้แต่ว่าปีนี้โอ้สุดสุดบ่อยู่
ครับ
นี่ก็ ไปแน่แน่นอนครับ
ครับ
โอ้ ต้นต้นของเพิ่นนี่สิใหญ่แห้งเลยครับพี่น้อง
ต้นใหญ่ห้าปี
ห้าปีเนาะนี่
ต้นน้อยสามปีครับ
อืม
แต่ว่าผมผมสิบอกพี่น้องไว้อย่างซี่นะครับในในเรื่องของทุเรียนต้นคูตามที่เคยเห็นที่เฮ็ดมานี่แหละ ผมผัดคิดว่าเนาะถ้าเขาปลูกพร้อมกันนะมันก็อาจจะเป็นไปได้อยู่ครับ
เออ
อ่า แต่ว่าคันปลูกแบบผมนี่ก็
โอ้
มันก็เป็นไปได้อยู่แต่ว่ามันก็ใช้เวลาโดนแน่เพราะว่าซัวบอกได้น้อยมันสิไล่ทันหมู่
ว่าไง เอออ้ายครับอ้ายอ้ายงำน้อง
แม่นครับไอ้มันปกก้อนมาครับ
เออ โอ้
แต่แต่ก็บ่ตายเด้อครับเด้อบ่ตาย
ต้นนี้ห้าปีมาที่ครับนี่
แม่นครับผมแม่นครับ
ห้าปีนี่โอ้ยขาดแห้งต้องยืนเลยครับ
ห้าปี
โอ้ยขาดแห้งครับ
ครับประมาณนี้
อืม
เอ่อ คือจังรอบก่อนที่ผมบอกกันไว้ ว่าเออแผลนี่เฮ็ดจังไดมันจังสิยุ่ม
อืม
ยาตัวนี้ทุกเทื่อที่ผมพ่นครับ
อืม
พ่นปั๊บผมสิสีดอาบหม่องที่มันเป็นแผลพร้อม
เออ
สีบริเวณรอบต้นครับ
อืมตัวนี้เป็นกอแก้วนาโน่นะครับเป็นอาหารเสริมสีเขามันสีซอยฟื้นฟูเปลี่ยนไป
รอบโคน นี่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 มาเบิ่งเลยครับนี่
เออ
เอาว่าไว้ไงภาษาบ้านเขาคือมันยุ่มง่ายนะเอาครับนี่
เออ อืม
ฉีดเข้าไปตะกี้นี่แผลโกโก้กากๆอยู่ด้วยครับนี่
แต่ก่อนนี่มากกาวาวเลย
แม่นแม่นครับถ้าถ้าผู้ใดเบิ่งจากคลิปที่แล้ว
เออ
จะเห็นเลยว่าสภาพต้นมันนี่โอ้ย่ำแย่กว่านี้เยอะครับ
โอ้ แบบห้อยปาดแบบ
ครับคือคือจังบ่หลายเดือนเด้แป๊บเดียว
เออ
ครับนี่
อืม
โอ้จักสิว่าแนวใดดีขึ้นหลายครับ
ดีขึ้นหลายตัวนี้สีเขาต้น
ครับ
สีเขาต้นมันก็สามารถซึมเขาได้เลย
ครับ
บานจังเพียถ้าเป็นหน่วยได้บาน
ครับ
ถ้าเป็นหน่วยปุ๊บบาน
ครับ
คือว่าหน่วยหอยอยู่นี่แม่นบ่
ครับ
ตัวนี้ล่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ล่ะสีสีจากนี้มาเขาหน่วยเลย
ครับ
ทุกห้าวัน
อ
เสริมืเลยล่ะคือเขาหน่วยกินได้เลยมันเป็นอาหาร
ม ฉีดฉีดใส่หน่วยได้เลยเนาะ
สีดหน่วยเลยนี่สีดสีดจากไข่ท้องกิ่งมาเขาหน่วยเขาหน่วย
ครับ
ทุกหามือสามมือก็ได้ อืม
บัดบัดที่นี่นั่นในในช่วงระยะเวลานี่นั่น ผมเฮ็ดเฮ็ดได้ได้ใบมาแล้วใบหนึ่ง
เนี่ย
อ่าเอาสุดสุดนี่สุดสองนี่
สุดสองนอน
ครับผมนี่นี่นี่สุดสองครับนี่
นี่ สุดสองนี่สุดสองกำลังออก
ครับสุดสอง
เรื่องไปหางปลาทู
ครับก็สิไปต่ออีกว่าซั่น
อืม
อ้ายแล้วก็แนะนำว่า ให้เฮ็ดจนฮอดสามใบ
อ่า
อาจจังถาเบิ่งไปพร้อมกันครับพี่น้องความเปลี่ยนแปลงมันสิเป็นจังใดครับแต่ว่า
ปีที่แล้วปีที่แล้วเป็นจังหน่วยนี่
อุ้ยเป็นจังหน่วยไสครับบ่เป็นจักหน่วยเพราะว่าใบมันบ่ได้มันมันบ่สมบูรณ์
โอ้ใบบ่ได้เนาะ
ครับใบใบบ่สมบูรณ์
แต่ว่าปีนี้โอ้ใบได้แห้งครับ
ใบหลายอยู่
อืม
ความเขียวบ่ได้ความหนาบ่ได้
อืม น้ำหนาบ่ได้
ครับมันบ่มันบ่สดเลยเอาง่าย
ตัวนี้สีแต่ตัวนี้อีหลีเบิดครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
แท้ครับ
กับอันใส่สูตรอันนี้เนาะ
ครับผม
เสมอ
ครับสูตรเสมอทางดินยาลาสิบห้าเฮานี่ล่ะ
ทั้งดินยาละ อืม
ครับ ควบคู่กันกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ
ครับ
ต่อไปก็จังให้มันได้จักสองสามสูตรก็จังใส่สะสมอาหารมันเนาะ
ครับ
แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เอาดอกเลย
เอาในในช่วงระยะเวลานี้ผมขออนุญาตถามไอ้ต่อเพื่อเป็นความรู้ให้พี่น้องนะ
ครับ
ใบหนึ่งผ่านไปเริ่มแก่
ครับ
ใบสองเริ่มแทงทำอ่างประตูทำเห็น
เออ
ต่อไปนี่นี้นะครับบาดนี้
ตัวนี้ตัวนี้สิตัดสิสิตัดออกตอนสิเอาดอก
โอ้ครับ
ช่วงนี้ให้ดึงให้ดึงอาหาร
อ๋อ
มันใบเกียมากมันก็สิดึงดึง ตัวนี้มันใบเกียมากมันดึงเขียวเข็มมากมันสิดึงอาหารมาเลี้ยงลำต้นมัน
ครับ
อืมเข้าสิแต่งตอนเขาเอาดอก
ครับ
มีดปาดออกปาดออกสะสมอาหารแล้วเขามาแต่งประมาณอาทิตย์หนึ่งให้เลี้ยงพร้อมกัน
โอ้อันอันนี้
บานนี้ต้นนี้สิเป็นดอก
คือผมปล่อยปล่อยยาวเลยหน่อยเนาะ
ปล่อยยาวเลย
โอ้ครับผมครับผม
คือตอนเช้าดอกปลายฝนต้นหนาวเขาสะสมอาหาร ขวดโคตรเขาสิแต่งกิ่งประมาณบ่เกินห้ามื้อ
ไอ้กสิมาหาผมคือเก่าอันตัว
มาคือเก่า
<laughs> ครับ ครับ
มาคือเก่า
โอ้
อืม อู้งาน กิ่งใดครับปีนี้
อันโดนๆนายจังมาเห็นเป็นจังไหนครับมันต่างตาจากมื้อนั้นหลายบ่
ต่างเนี่ย
ครับ
ต่างแห้ง
ครับ
มามาตอนนั้นไปมันมัน มันบ่สีนบ่ได้เนาะ
ครับสีบ่ได้ครับ
มาเท่านี้อุ้ยเขียวจนเหลี่ยม
<laughs>
อืมนี่พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องถ้าอยากสั่งกอแก้วก็สั่งได้เลยครับสั่งทางช่อง
อันผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใส่บ่เปลืองไหมครับ เฮาเฮาซื้อมาเนาะมันก็จะมีขนาดทดลอง
งาน
อ่าและขนาดขนาดกลางบ่
ตัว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 เพิ่นเอามาใส่นี่ชุดประหยัดชุดประหยัด
ชุดชุดประหยัด
แต่ก็สิเป็นชุดเล็ก
ครับ
แต่ก็สิมีสองแถมหนึ่ง
ผมใส่ตอนนี้เนาะ ที่เฮ็ดมันมาในสภาพนี่ยังบ่ทันได้เบิดเพราะเครื่องขวดอยู่ครับ
อืมชุดประหยัดนี่
ชุดประหยัด <laughs> ครับ
โอ้ เกินคุ้มเนี่ย ต่อไปเพิ่นสิสีทามือได้นี่
ครับโอ้ยว่าสิเร่งกว่าเก่าอยู่ครับนี่
เออ
ยับเข้ามามันทีกว่าเก่านะแต่เจ้าของพอไหว
มันมีอาหารกินตอนเนี้ย
ครับ
ครับ เออเดี๋ยวคลิปนี้สิจะขอจบซ้ำนี้แหละครับเนาะเออฝากฝากพี่น้องเนี่ย ฝากพี่น้องเนี่ย
เอาฝากฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับเด้อ
อืม
ผู้สนใจทุเรียนนั่นผมคิดว่าเนาะในอนาคตนั่นทุเรียนสิถือสิแพงก็สร้างเนาะครับแต่ว่าส่วนตัวผมนั่นเป็นคนมักกินทุเรียน
อืม อืม
มักอยู่แล้วนะครับ
อ่า
ก็สิปลูกกินไปน้ำก็ขายไปน้ำ
อืม
นี่แหละครับจุดจุดจุดประสงค์ของผม
โอ้ใส่เวลาว่าง
ครับผมใช้เวลาว่างให้มันเกิดประโยชน์อ่ะแล้วก็สุดท้ายทิมไว้อีกทิมท้ายไว้ก็คือ
อืม อืม
ผลิตภัณฑ์กอแก้วครับผมฟันธงผมใส่แต่ตัวนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับที่ให้เยี่ยมชมแปลงครับ
ครับผม ครับผม
เพิ่งทำงานทั้งสองคนเลยครับทำงานราชการครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ